แปดขา
พระ พระลงโทษ
หมดวันแล้ว ฝนก็มาตกอีก ดูหน้ากูจะขึ้น ขี้งัว
สวัสดี
พาเข้าป่าด้วย โอ้โหโอ้โห รู้แล้วทำไมให้ใส่ขายาวมาก
คือเตรียมจะปลูกแต่ฝนตก และแล้วไอหมาสองตัวก็ กัดกัน ลากต้นเราไปนี่สภาพตอนนี้คือเจอเป็นแบบนี้แล้ว
โกรธไหม
โกรธดิ
สภาพฝนก็ตก นู่นอยู่นู่น เบย เอาเอาไปหมดเลยปะ
ทั้งหมดเลยดิ ใส่ไม่ลึกหมูก็ยกเลย
บอกแล้วใส่เบาๆเนี่ยใส่แค่นี้ก็พอ อุ้ม
ว่า เหนื่อย ไป เลิกถ่ายก่อนช่วยกูถือก่อน
ขึ้นภูเขา
ทั้งลูกก็ฉุดกูไม่อยู่
น่ะง่ายขึ้นฮะ
ก็เราลุยไปแล้วอะ เป็นทางที่สบายขึ้นแต่ถ้าตัดหญ้าแล้วทำให้มันเตียนนะปรับที่นะตรงนี้โล่ง
โอ้ ตี เจ็บ เขียวแน่
กูบอกว่าไม่ชอบความสบาย แค่ลากนะแค่เอาเนี้ยหมดวันแล้ว ฝนก็มาตกอีก ดูหน้ากูจะขึ้น
ทำสถิติลากมาไม่ถึงนาทีแล้วเนี่ย
เฮ้ยกู
<laughs> ลงอีก ไม่หนัก ไม่หนักแต่ทางแบบ
อ่ะได้ได้บอกรายละเอียด
โอเค ซึ่งตอนนี้ปลูกไม่ได้นะ
อันนี้ อันนี้ ปุ๋ยคอกมูลวัว
อืม
ผสมใบไผ่
อือฮึ เราซึ่งหมักมากี่สัปดาห์นะ
สองเดือน
สองเดือน
พร้อมใช้ ระบายความร้อนแล้ว
โอเค
อันนี้แกบดำ เป็นไม้รอก้นหลุม
อืม อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้สองถุงนี้ มูลไส้เดือน
อืม
จากฟาร์ม SP FARM
ไม่ได้ขายสักที <laughs> เอามาใช้
คุณภาพดีมาก
<laughs>
อันนี้ขี้ไก่แกบ
มดกัด
ขี้ไก่แกบ เนี่ย
มดเต็มเลยเนี่ย
ไป ไป ไปจากตรงนี้
โอเค ปลูกไม่ได้เอ่ย
วันนี้ฝนตกหนัก ปลูกไม่ได้
แต่
เลื่อนเป็นสัปดาห์หน้า แต่เราเอาของมาไว้แล้วไง
อืม
มันก็จะไวหน่อย แค่ของมานี่ก็หมดไปครึ่งวันแล้ว
ไป แต่กลับทางไหน
<laughs> กลับทางนี้
ทางง่ายๆนะ
ถ้าเราไม่ปลูกต้นไม้มันก็จะรกกว่านี้อีก
อืม
แต่ก่อนเป็นป่ากฐิน ต่อแท็กเตอร์มาดัน สองอาทิตย์แล้ว ที่ฝนตก ไม่ได้ปลูกเลย ไป บ๊ายบาย เจอกัน อ่า ไปดักกุ้งไง ก็ที่แรกจะปลูกแบล็คเบอร์รี่แล้วฝนมันตกหนัก ก็เลยเปลี่ยนแผนกระทันหัน ดักกุ้งไว้กิน ดีกว่า กินกุ้งโคโยตี้
<laughs>